จะจะหน่อยน้อง ดูดิจะเป็นไงเลเซอร์ของเรา เยี่ยมมากเลย เดี๋ยวนะมูมาอยู่เว้ย เรียบร้อยปืนอัดลม จับ มีเรียก
เห็นหน้ากันบอกเหนียวที่เห็นหน้ากันนะ
ไม่เห็น โอ้โหตัวเบิ่มเริ่มเลยหนึ่งตัววันแรกวันนี้นะครับ เลเซอร์ซื้อนุ เลเซอร์ของเราติดปืนอัดลมนะครับ โดยช่างซิดนะครับ เข้าเต็มกระบาล เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไป